โรคระบาดหายนะที่เกิดขึ้นในช่วงอายุขัยของเราที่อาจทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ได้ ในขณะที่โลกของเรากำลังเผชิญหน้ากับโรคระบาดที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้ว และจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าเราจะหยุดยั้งมันด้วยวิธีใด แม้ทั่วโลกจะพยายามคิดค้นหาวัคซีนเพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาด แต่ดูเหมือนว่าเราจะยังคงต้องฝันร้ายอยู่กับโรคระบาดนี้ไปอีกนาน แม้วัคซีนที่ผลิตขึ้นมานั้นจะดูเหมือนว่าได้ผลก็ตาม แต่เป็นการผลิตวัคซีนที่รีบเร่ง และผลที่ได้รับยังไม่สามารถหวังผลได้ 100% และยังมีผลข้างเคียงจากการใช้วัคซีนที่ยังไม่แน่ชัด เพราะตามปกติของการผลิตวัคซีนต้องดูผลข้างเคียงไม่ต่ำกว่า 1 ปี แต่สถานการณ์การระบาดของโรคที่เกิดขึ้นทำให้แพทย์ไม่สามารถรอได้ เรียกได้ว่ามันยังมีความเสี่ยงจากผลข้างเคียง และการดื้อยาของเชื้อ หรือแม้แต่การกลายพันธุ์ของเชื้อ โรคระบาดถือว่าเป็นหนึ่งในหายนะที่อาจจะเกิดขึ้นกับโลก และมันสามารถทำให้มนุษย์สูญสิ้นเผ่าพันธุ์ได้ โรคระบาดที่เกิดขึ้นนับว่าเป็นหายนะที่น่ากลัวที่อาจเกิดขึ้นในช่วงอายุของเรา เมื่อโรคระบาดเกิดขึ้น มันไม่ได้ทำให้ตายในทันที แต่จะทรมานอย่างช้าๆ ระยะหนึ่งก่อนที่จะตายอย่างเจ็บปวด นอกจากนี้มันยังสามารถติดต่อไปยังคนที่คุณรักและครอบครัวได้อีกด้วย นอกเหนือจากความน่ากลัวและความรุนแรงของโรคแล้ว เหตุการณ์ต่างๆที่น่ากลัวก็อาจจะตามมา เช่น รัฐบาลหรือผู้กุมอำนาจที่ใจร้ายทอดทิ้งพลเมืองที่ติดโรค ไม่จัดการดูแลตามมนุษยธรรม ปล่อยให้พลเมืองที่บริสุทธิ์ที่ติดโรคต้องเผชิญกับความตายอย่างเจ็บปวด การเอารัดเอาเปรียบในการรักษาหรือการฉีดวัคซีนให้กับพลเมืองของตน โรคระบาดอาจก่อให้เกิดการจลาจล ฝูงชนที่บ้าคลั่งตามท้องถนน เตียงนอนในโรงพยาบาลที่เต็มไปด้วยผู้ป่วย และผลสุดท้ายมนุษยชาติก็อาจจะสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ได้ มันมีทางเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดโรคระบาดลุกลามไปทั่วโลกและไม่มีทางรักษา ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่ แม้ว่าในปัจจุบัน การแพทย์ของเราจะก้าวหน้ามากเพียงใดก็ตาม แต่มันก็อาจจะมีโรคอุบัติใหม่ที่มนุษย์ไม่เคยเจอมาก่อน เรื่องราวของหายนะโรคระบาดไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ เพราะว่าในอดีตก็เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้แล้ว เช่น กาฬโรค ไข้ทรพิษ หรือไข้หวัดสเปน ที่เคยระบาดในช่วงปี 2461 ในครั้งนั้นฆ่าชีวิตผู้คนไปประมาณ 25-40 ล้านคน โรคระบาดอีโบลาในทวีปแอฟริกา หรือโรคเอดส์ที่ลุกลามไปทั่วโลก และมีความเป็นไปได้สูงที่ในช่วงชีวิตของเราในอีก 70 ปีข้างหน้านี้ จะมีโรคระบาดชนิดใหม่ที่ไม่มีใครเคยเจอมาก่อน เกิดขึ้นบนโลก มีการคาดการณ์ไว้ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ น่าจะมีโรคระบาดอุบัติใหม่ ซึ่งมันกำเนิดขึ้นจากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดต่อทางการหายใจ และการระบาดในอนาคตอาจจะทำให้มีผู้เสียชีวิตได้มากถึง 200 ล้านคนเลยทีเดียว ผู้เชี่ยวชาญได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เมื่อปลายศตวรรษก่อนเกิดการระบาดของเชื้อไข้หวัดใหญ่อย่างรุนแรง4 รอบ พร้อมกับการระบาดของเชื้อ HIV และ SARS การระบาดครั้งใหญ่ทั่วโลกจะเกิดขึ้นทุกรอบ100 ปี และมันคงเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นอย่างน้อยอีกหนึ่งครั้งในอนาคต ซึ่งในขณะนี้เราก็กำลังเผชิญกับโรคระบาดชนิดหนึ่งอยู่ เชื้อที่สร้างความหวาดกลัวมากที่สุดคือเชื้อไข้หวัดนกที่ระบาดอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การระบาดของไข้หวัดใหญ่ในปีค.ศ. 1918 ได้ฆ่าชีวิตประชากรทั่วโลกไปกว่า 20 ล้านคน สาเหตุของการเกิดโรค มันมีสาเหตุเกิดจากอะไร เรื่องของภาวะโลกร้อน หรือที่นักวิชาการเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ส่งผลกระทบต่อมนุษย์ในหลายรูปแบบ ที่เห็นได้ชัด เช่น การละลายของน้ำแข็งมากกว่าปกติในบริเวณขั้วโลก ฝูงนกอพยพบินผิดฤดูกาล อากาศเปลี่ยนแปลงทั่วโลก และแน่นอนมันเป็นต้นเหตุที่เกิดของโรคระบาดด้วย ในรอบ 200 ปีที่ผ่านมา โลกได้รู้จักและเผชิญหน้ากับโรคที่มนุษยชาติไม่เคยพบผ่านมาก่อน ก็คือโรคซาร์สและไข้หวัดนก นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังได้พบโรคมาลาเรีย โรควัณโรค และวัณโรคสายพันธุ์ใหม่ที่ดื้อยา เกิดขึ้นตลอดเวลา โรคที่เกิดขึ้นใหม่แบบไม่เคยพบมาก่อน อย่างซาร์สหรือไข้หวัดนกนั้น จัดอยู่ในกลุ่มของโรคอุบัติใหม่ ในขณะที่โรคอย่างมาลาเรีย วัณโรค หรือแม้แต่เอดส์ที่เคยเป็นโรคอุบัติใหม่ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา ปัจจุบันจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าโรคอุบัติซ้ำ โรคเหล่านี้ดูเหมือนจะคล้ายกับควบคุมได้ และมีจำนวนผู้ป่วยลดลงในระยะก่อนหน้านี้ แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากลับพบว่ามีผู้ป่วยด้วยโรคเดิมมากเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ครั้งหนึ่ง 3 โรคระบาดนี้ทำให้ผู้ป่วยรวมกันมากถึง 1 ใน 3 ของประชากรทั้งหมดบนโลก และทำให้มีผู้เสียชีวิตในแต่ละปีรวมกันมากกว่า 6 ล้านคนต่อปีเลยทีเดียว การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของโลกอาจส่งผลอย่างร้ายแรงต่อโรคระบาดบางชนิด เช่นแถบยุโรปนั้น เป็นทวีปที่หนาวทำให้เจอเชื้อโรคได้น้อย แต่ถ้าเกิดอากาศร้อน เพราะโลกร้อน เชื้อโรคหลายๆตัวก็จะแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว ในเดือนพฤศจิกายน ปี 1998 เมื่อพายุเฮอริเคน มิช ที่เป็นผลจากทะเลแคริบเบียนอุ่นขึ้นมากผิดปกติ เข้าถล่มอเมริกากลางนานกว่า 3 วัน ทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น 2 เมตร แบบฉับพลัน ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 11,000 คน สร้างความเสียหายมากกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์ ภายหลังเหตุการณ์ดังกล่าว มีรายงานว่าในประเทศฮอนดูรัส มีผู้ป่วยจากอหิวาตกโรคตามมาถึง 30,000 ราย ซึ่งเท่าๆกับจำนวนผู้ป่วยจากโรคมาลาเรีย และยังมีอีกมากกว่า 1,000 รายที่เป็นโรคไข้เลือดออก ในประเทศไทยของเราเอง แรงงานไร้ฝีมือ ค่าจ้างต่ำจำนวนมากที่หลั่งไหลมาจากประเทศเพื่อนบ้าน อาจนำโรคมาแพร่สู่คนเมืองและคนท้องถิ่นได้ เป็นปัจจัยสำคัญของการหวนกลับมาเพิ่มความรุนแรงของโรค การบริหารด้านการจัดการสาธารณสุขสำหรับคนกลุ่มนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพของคนไทยเช่นกัน ภาวะโลกร้อนเป็นส่วนหนึ่งของการเกิดโรคระบาด ส่วนใหญ่การเกิดโรคระบาดนั้นเป็นฝีมือของมนุษย์แทบทั้งสิ้น เกาะฮ่องกงเป็นที่ที่พบโรคไข้หวัดนก และประเทศจีนเป็นที่ที่พบโรคซาร์เป็นครั้งแรก มีการตัดไม้ทำลายป่าขนาดใหญ่ทำให้สัตว์พาหะของโรคที่เดิมอยู่แต่ในป่าเข้ามาใกล้ชิดกับมนุษย์มากขึ้น รวมทั้งตลาดสัตว์ป่า อย่างอู่ฮั่นของจีน ที่เชื่อกันว่าเป็นเหตุของการแพร่ระบาดของโรคในปัจจุบันที่ติดมาจากค้างคาว การเลี้ยงสัตว์เป็นแบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เพียงไม่กี่สายพันธุ์ อาจทำให้เกิดโรคระบาดขึ้น สร้างความเสียหายมากเช่นกัน เนื่องจากขาดความหลากหลายทางสายพันธุ์ที่จำเป็นต่อการสร้างระดับความต้านทานโรคที่แตกต่างกัน การอยู่ใกล้ชิดกันระหว่างคนและสัตว์นานาชนิดทำให้เกิดโรคหลายชนิด ที่เคยพบอยู่แต่ในสัตว์ สามารถปรับตัวจนสามารถเข้ามาอาศัยและก่อโรคในคนได้ การเคลื่อนที่ของผู้คนจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การอพยพหนีภัยสงคราม ภัยแล้ง หรือภัยธรรมชาติอื่นๆ รวมถึงผลกระทบจากการหนีภัยทางการเมือง ทั้งในและระหว่างประเทศ หรือภัยก่อการร้ายต่างๆ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรค ในยุคสมัยของเราเปรียบเสมือนขวดเพาะเชื้อขนาดใหญ่ที่กำลังเพาะเชื้อโรคต่างๆ นานาอยู่ และภาวะโลกร้อนเป็นตัวเร่งให้ผลจากหายนะรุนแรงมากขึ้นเป็นทวีคูณ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ